คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานพระมงคลทีปาจารย์ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2567 ภายในศาลาอเนกประสงค์วัดแจ้ง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี พระครูภาวนาทีปารักษ์ เจ้าคณะตำบลตลิ่งงาม และเจ้าอาวาสวัดคงคาราม ได้นำคณะสงฆ์จากวัดในอำเภอเกาะสมุย ร่วมกับพุทธศาสนิกชน จัดพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ครบรอบ 2 ปี การมรณการ พระมงคลทีปาจารย์ หรือหลวงพ่อจำรัดเขมธรรมโม ซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2565 นอกจากนี้ยังได้ร่วมแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อหลวงพ่อพริ้ง หลวงพ่อพร้อม อดีตเจ้าอาวาสวัดแจ้ง และสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน อดีตเจ้าอาวาสวัดสาเกตราชวรมหาวิหาร สำหรับพระมงคลทีปาจารย์ หรือหลวงพ่อจำรัดเขมธรรมโม เกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2468 บิดาชื่อนายช่วย ใหม่พันธ์ มารดาชื่อนางหิดนุ้ย ใหม่พันธ์ พระมงคลทีปาจารย์ เป็นชาวตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้เข้าอุปสมบทเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2489 ณ วัดแจ้ง ตำบลอ่างทอง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีพระอุปัชฌาย์คือพระอธิการพริ้ง โกสโร เจ้าอาวาสวัดแจ้งในขณะนั้น พระมงคลทีปาจารย์มีตำแหน่งทางสงฆ์ในตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี และอดีตเจ้าอาวาสวัดแจ้ง พระมงคลทีปาจารย์ เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ ชั้นสามัญ และมีวิทยาฐานะนักธรรมเอก เป็นพระที่ปฏิบัติอยู่ในศีลธรรม เป็นต้นแบบของคณะสงฆ์ในอำเภอเกาะสมุย รวมถึงพุทธศาสนิกชน ยึดถือปฏิบัติจนถึงปัจจุบัน สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน